สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้บีมจะมากินมาม่านะคะ กับข้าวนะ กับข้าว กินมาม่าแล้วก็ข้าวนะคะ กินเป็นคู่กันนะคะ เป็นอาหารเช้านะ อันนี้มาม่านี้อร่อยมากบีมชอบ ชอบกินแบบแห้งนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวมาเริ่มกินดีกว่า ตอนแรกบีมกะว่าจะจับเวลาในสี่นาทีแล้วกินข้าว <coughs> เห็นเจ้าอื่นเขาทำกินมาม่าเผ็ดเกาหลีอย่างเดียวนะ เห็นว่ามันเยอะ แต่ว่าอันนี้มันน้อยลงก็เลยเพิ่มข้าวไป แต่ว่าปรากฏว่า การกัดจับเวลาไม่มี ก็กินในหมูแล้วกัน มันอร่อย ไม่ต้องรีบเพลิดเพลิน มันอร่อยมาก อันนี้บีมไม่มีน้ำเลยนะ จะพยายามไม่กินน้ำ บีมเป็นคนกินเผ็ดได้มากเท่าไหร่ แต่นี้ไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดมาหรือเปล่านะ ขอดูก่อนนะคะ ตอนนี้เราอัดอยู่ในครัวนะคะ มันอร่อยมาก เพื่อนๆอยากซื้อมาลองชิมกันได้นะคะ เป็นยำๆห่อสีแดงนะคะ เดี๋ยวบีมเอาตัวอย่างให้ดูเลยดีกว่า นี่นะคะบีมกินห่ออย่างนี้แบบอย่างนี้ มันอร่อยมากหรือว่าจะเป็นสีส้มก็ได้นะคะ มันมีหลายสี แต่แนะนำรสนี้อร่อย แต่ถ้าอยากกินแบบน้ำนะ อันนี้มันเป็นอย่างน้ำนั่นแหละ แต่บีมว่ากินแห้งอร่อยกว่า นะคะ แต่ถ้าอยากกินแบบน้ำ น้ำไม่ลงสีส้มเลยนะ อร่อย ค่ะ ชิมชิมชิมดูนะคะ ชิมดูนะคะ ลองชิมดูนะคะ มันอร่อยมาก ทำแบบบีมนะคะ ก็ต้มน้ำมาใช่ไหมแล้วเอามาม่าใส่ อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ หามาครอบไว้นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้สองนาทีมันก็เส้นมันก็จะเริ่มอืดใช่ไหม ให้มันพองมั่งเส้นมันก็ได้สุกนะคะ แล้วก็เทน้ำออกนะคะ พยายามอย่าให้เส้นมาม่าหล่นนะ อีกต้องมีผู้ปกครองคอยดูด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เทน้ำออกให้เหลือประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงได้ค่ะ แมว อืม พูดมากไปไป หนึ่งนาทีแล้ว หรือเพื่อนๆจะมากินบะหมี่ก็ได้นะคะ มันอร่อยมาก บีมเราก็ถ่ายมา อยู่ตรงนี้ ที่เกียจไป วันนี้กล้องอาจจะมืดหน่อยนะบีมถ่ายตอนเช้านะคะ แสงสว่างมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อร่อยมาก มันเผ็ดมาก แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ กดใช้ช้อนด้วย จะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลย บีมขอยกนิ้วโป้งให้เลยนะ คะแนนเต็มสิบนะคะวันนี้บีมให้ สิบเต็มสิบเลยค่ะเพราะมันอร่อยมากแต่ว่า เผ็ดพอประมาณนะไม่ถึงกับเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยเกิน เผ็ด มันเผ็ดตรงพวก อืมข้างในอ่ะเผ็ดตรงนี้ ตรงแก้ม แต่ข้างนอกมันไม่เผ็ด อร่อยมากอะ อร่อยอ่ะ อืม บีบเพื่อนๆจะกินกับน้ำเลมอน อันนี้ก็ได้นะ น้ำเลมอนมันทำให้ดีต่อสุขภาพนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe และ เพื่อนๆอย่าลองไปกินดูนะคะ สำหรับคลิปนี้บิมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย